เงอสมนิฮอดอ้าวสวัสดีทุกคนครับ ไก่เราตะเยอะงอนเอาเก่านังเลอเอาวัดเบานะเราตะ จุดละสัมพตามนะ วดปั๊มไซมบ่นะนี่ตำถั่วครับเพื่อนๆมาครับแซ่บๆครับมากินด้วยกันครับวันนี้ขอเป็นคนอีสานหนึ่งวันนะครับ <laughs> มามีข้าวเหนียวแล้วก็ ใช้ข้าวเหนียวนะครับเนี่ยจานหนึ่งนะ แล้วก็มีไก่ย่างมาด้วยนะครับมามากินด้วยกันครับแล้วมีผักมานิดหน่อยครับ มา ตำมาแซ่บๆเลยครับเดี๋ยวเจ็บจำแกล อืม อร่อย แต่เราก็พันเดอร์ไลได้แชร์กับผมมาต่อนะกลับเชียนกับผมจอลูตบ อืม อืมอร่อยมาก เรามาเผ็ดมากครับเพื่อนๆ ตามโซนครับ เว้ย ตุดกายเต้าจาน เชื่อความแล้วนะ แต่จอดเด็กหลอนนะมันมัน อืม ข้อ จะไปไป อืมข้อแล้วแล้ว ไผ่ปลา ซื้อมาสองห่อห่อละสิบบาทครับเพื่อนๆหมูห่อเจ้า หมูหนักเฉียบอร่อยเนี่ยได้ตังค์เจอร้านแบห่อ ตาม โครงไก่ครับ เจ้าเต็นนะ อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน รสชาติดีมาก เก้าเลย กล้ารักละจะหูเสียปอนเป็นเสียงกับมันเจาะนะ ก็ขันกาตาลายเนี่ยแหละ แอกเรื่องตายเรื่องวอยเลยหลักกล่าวไปแล้วนะ เผ็ดมากเรา ช่วยไปกุ๊กกล่าวครับ ใช้พริกแห้งนะครับ เผ็ด กราวเดี๋ยว ตับไก่ครับตับไก่ย่างอันนี้หัวใจนะ อืม